โอ้ยงามๆเลย
นั่นหนึ่งคือคักแท้
ว้าวคือโผดไอ้วินเป็นแดงๆอยู่พุ่น พุ่นพุ่นมึงเนี่ยพุ่นทั้งในอีก
เดี๋ยวเบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องครับเบิ่งนำกัน
พี่ มาย้อนมาเลยจ้ะย้อนมาโอ้ยตัวนี้ก็สิได้เป็นเสือแล้วนี่ นี่
คุณนะ
นี่ก็สิเป็นเสืออีกเลยจ้ะพี่น้องพุ่น ตัวนี้จูมเพิ่นอีกเนาะ เฮ็ดเบิดตัวนั้น
โอ้คุณนะครับมีวันหนึ่ง
นั่นเด้ตูมงามๆนั่นอยู่ใต้ใบไม้นั่นก็มีอีก
นี่เด้อีกดอก
อืม
นี่
อืม
งามมีทุกรุ่นเลยหุ่ม สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจะมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินวินนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านะอาทุกคนนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพอกันในเสาร์วันที่อะไรหนึ่ง
ในเสาร์วันที่ยี่สิบห้าเนาะจ้าตรงกับวันอังคารจ้าเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า
วันนี้ก็มากับสายฝนเนาะน้องหนึ่งเนาะ
นะ
หลังจากห่างหายไปแปดเก้ามือนะน้องหนึ่ง
จ้า
ไปเพราะว่าคุณแม่ผมเสียนะครับเนาะก็ไปทำบุญ ไปอุทิศส่วนกุศลในท่านนะครับเนาะ จัดงานทั้งงานบวชงานหยังก็ใช้เวลาโดนน้ำเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ภาษาอีสานเฮาเอิ้นว่าเฮ็ดบุญแล้วเลยเนาะ
จ้า
นะครับหลังจากเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ร่วมให้อาลัยและก็ร่วมทำบุญนำกันเนาะ
จ้า
อ่ะครับ มื้อนี้ก็เริ่มต้นกันเลยครับมื้อนี้เฮามาป่าหนองจองของไห้เนาะ
จ้าคุณน้องจองวัดน้องแปนตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้าพี่น้อง
ป่าไปลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิมีเห็ดหยังแหน่ในสภาพพายุเข้าเนาะ
จ้า
ฝนตกมาสองสามมื้อแล้วครับไปไปลุ้นกันเบิ่งครับ
ป้าจ้า
อ่าเริ่มต้นเข้ามาเห็ดหยังน้องหนึ่งดอกแรก
โอ้เฮ็ดปวกให้วินทางดอกเดียว
เห็ดปวกดอกเดียวก่อนนะครับ ดอกแรกแหกมานเท่าเนาะ
จ้า
พี่น้องหนึ่งมาพี่
เฮ็ดหยังน้อจ้านี่
เห็ดก่อแดงน้องหนึ่งพี่
อุ้ยคืองามจ้ะ
คุณนะ ก่อแดงหรือว่าก่อใหญ่เนาะ
จ้า
แกงมันหวานกรอบๆครับรสชาติหวานหอมครับ
อืมเห็ดหลังเขียวออกเห็ดผึ่งเขาหน่อยบ่ออกบ่
นั่น
มาอยู่
มีลังเขียวแล้วก็ต้องมี
เพิ่นต้องเกิดนำกันเนาะเพิ่งเขาน้อย
เพิ่งข้าวน้อยครับ เพิ่งยังหนึ่งหนึ่งคืองาม
ตัวนั้นเห็ดผึ่งตองจ้ะบ่แม่นเห็ดผึ่งเขาดงที่แหลก
ตองแดง
จ้ะ
เฮ็ดยังในทางนั้น
โอ้ เห็ดกอใหญ่อีหลีไอ้วินตัวนี้
อืม
ตัวน่ะ กอใหญ่จ้ากอใหญ่ โอ้ขาผม
อีกดอกหนึ่งมาหนึ่งหนึ่ง
จ้า
ครับเห็ดก่อแดงยังคืนอยู่
ช่วยเลยคอไปพี่ อืม พี่
ฟังเสียงปุดเป็ดปุดเป็ดเลยหากไม่ขาด
นั่นน่ะ
หนึ่งว่ามันเห็ดระโงกได้นั่น
โอ้เห็ดระโงกเหลืองดอกนึง
โอ้ย
ยังเหลืออยู่เนาะเห็ดระโงกนี่เนาะ
นี่ ทางนี้เห็ดปวกตาบด้วยน้องหนึ่ง
เอา
ก็ที่ห้างนี้
<laughs> ให้เห็ดอีหลีเนาะ
หลากหลายอยู่ครับแต่ว่า บ่หมู่บ่ใหญ่บ่ทันใหญ่เนาะ
จ้า
ท่านพ่อหมู่บ่จัก
เห็ดผึ้งขมิ้นจ้ะ
นะครับสภาพป่าเจ็ดโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับพายุเขานะครับช่วงนี้ ก็สิ ฝนก็บ่แห้งนะครับปล่อยๆแต่เมื่อคืนตกเบิดคืนนะครับ อยู่แถวเขตตำบลห้วยคานี่นะครับ พอเฮ็ดหยังน้องนึงทั้งนั้น ก็ใหญ่บ่ อืมตูมงามเลยเนาะ
จ้า คุณน่ะ ขางามกว่า
นี่เด้อีกดอกหนึ่งน้องหนึ่ง หุ่มนี่หลายดอกเนาะ
จ้า เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ
ดอกแรกเนาะ
งามเนาะ
ของมื้อนี้ครับ
อู้หูเห็ดผึ้งดำใหญ่
เอาได้บ่น้องหนึ่ง
แข็งดีตัวละไอวิน ได้อยู่
พริกแกงร่วมกันนี่สิได้รสชาติดีเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
เห็ดหลายชนิดครับก็เลือกเอาเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องก็ระวังเห็ดพิษนำเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
เบิ่งน้ำบานวินเก็บนี่ปลอดภัยครับ เห็ดแบบเก็บในคลิปนี่แหละนะครับ
เห็ดผึ้งทหารจ้ะพี่น้อง
เป็นเห็ดเพิงทหารเนาะครับ
จ้า
หลังสีเขียวๆทองออกสอเป็นสีเทาเนาะ
จ้า
ครับ
ต้นเห็ดแดงหนาจ้ะ นี่จูมเห็ดหลังเขียว
เพิ่งเขาหน่อยก็เริ่มเห็นแล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ถือหมูป่าเหยียบก็ป้านั่นครับหมูป่าเตะเพราะว่าลองลอยเห็นหลายอยู่เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
หอยขวดน้ำกกใหม่นะมันนี่ ทางนี้ปล่อยไปนี่แหละครับ ดอกงามเพิ่นเนาะ
จ้า
นะครับร่องรอยเพิ่นครับ ยังใหม่ๆอยู่โซนโพ่นปวกแตกเบิดนะครับหมูป่าครับ นี่อีกร่องรอยหนึ่งนะครับ ขวดเห็ดไอ้ห้ำฟานขาวนะครับ อ่ะหาเห็ด แนวแสบๆกันต่อนะครับ ตูมเห็ดกอแบบนี้
เอาไอ้วิน เดี๋ยวจะดอกขาถึกเจาะ
นี่ก็แมนตูมเพิ่นนั่นหนึ่ง
จ้า
ลักษณะเพิ่นนี่สิขาติดดินเลยนะครับ เบิ่งดีๆพ่อแม่พี่น้องมาหากันแล้วเนาะ
จ้า มีเห็ดเปลืองขมิ้นจ้า
อ่ะทางพี่ดอกใหญ่เพิ่นว่านี่ครับ
ผักถาดใหญ่ผักถาดใหญ่
พระธาตุใหญ่หนึ่งหนึ่งว่าครับ กอแดงนะครับ
อุ้ยขา โอ้ยงามๆเลย โอ้ พูดน่ะขาเพิ่น
นี่แหละครับก็เอิ่นกอใหญ่นะน้องหนึ่ง
จ้า
กอแดงเพิ่นก็เอิ่นครับ
โอ้ย
ยังอีกบ่น้องหนึ่ง
ยังอีกจ้ายังอีกอยู่ อือ จุ่มก็คักคือกันน้อยวินเนาะ น่ะ
ตูมคือกันบ่
จุ่มจุ่ม
อากาศจนสามโมงกว่าแล้วนะน้องหนึ่งตอนนี้ก็ยัง
จ้า
ครึ้มอยู่ครับ
น่ะ
ฝนไปปล่อยซ้ำน้ำหมอกนี่นะครับ คนนี้น้องหนึ่งอีกตูมหนึ่ง
ตัวนี้ก็งามครับ
โอ้ย บักใหญ่หนึ่ง
น่ะ ยังอีกจ้ายังบ่เบิดยังบ่เบิดยังอีกจุ่มหนึง
ตูม
ขาสั่นคักเนาะ น่ะ ติดดินเลย
นี่ก็แม่นเลยครับตุมุติมิ
นี่ก็แม่น อุ้ยตัวนี้ปัวกินเพิ่นนี่ ดอกเพิ่นได้อยู่จ้ะ อืม
นี่ก็แม่นเลยครับบ่แม่นหน่วยบักสันนี่นี่ <laughs> ฝนตกแห้งนะครับขี้ดินเลยฝงใส่นั่นน้องหนึ่ง
จ้า
ขาอยู่ไหน
ขาอยู่ในในเลย
นี่ก็แม่นผมเกือบเหยียบ
ไอ้วิน ไอ้วินบ่เห็นหูบ่
โอ้นะครับ
เอ้ย
ผ่านตาดีกันนะครับเช่นว่าสีแดง อีหยัง
ไข่เห็ดระโงกเหลืองน้องนึงว่ะ
มันเคยเห็นระโงกเหลืองบ่
ดี
เหยื่องเห็ดระโงกมันนี่อีหยังบัน
เห็ดกอใหญ่จ้า
อืม
สีนี่สุดยอดเนาะสดใสแฮะ
แดงแปดเลยครับ
คนทั้งในอีกแล้วนั่นจูมเพิ่น
ยังอีกอยู่วะ
เด้
ใช่ละ
นี่เด้ นี่พี่เฮียมาก
แม่นบ่
เมนเอารอดสองคนไอ้วิน
ได้ละ
เด็กคู่กันเลยวันนี้ นั่น
โอ้ย ดอกหนึ่งหนึ่ง
เนี่ยเกิดในกุ๊กลูกคุก ได้เลย
เห็ดพุ่มลูกโคกเนาะ
อือ ปวดเท่
ฝนก็เริ่มปล่อยมาอีกครับ
<laughs> เห็ดแดงหนาจ้ะ
อ่ะขึ้นมาหอดข้ามเต็นนะครับ ผมกับน้องหนึ่งก็ใส่เสื้อกันฝนนะครับเตรียมมานำนะครับ อ่ะลุ้นกันเบิ่งที่เทิงข้ามเต็นนี้ สิมีเห็ดหยังแน่ครับ อ่ะขึ้นมาข้ามเต็นก็เห็ดกอนะน้องหนึ่ง
จ้า
ดอกคือกันอยู่ครับเห็ดกอน้องจอง
คือกันแดงคือกัน
ยี่สิบห้ากรกฎาคมนี่ก็หลายที่เห็ดกอใหญ่นะน้องหนึ่ง
แมนจ้ะ
ละโงกก็เห็นจูมหนึ่งกับสองไข่ครับเห็ดเพิงยางน้องหนึ่ง
ตัวนี้ก็ไอ้วิ่งได้แล้วนี่เด้เห็ดผึ้งตอง
ทองแดงครับ อีกดอกหนึ่งครับถ้ามีในทินพ่อแม่พี่น้องก็กินได้นะน้องหนึ่ง
โอ้ขาอ้วนแฮงเนาะ
เกี่ยวสิมีกินเฉพาะของเพิ่นอยากคิ้วๆแน่เนาะตอนบ่ทันแกงเนาะ
จ้าแต่ว่าสุกแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะบ่มีกินเนาะ
แม่นแกงสุกแล้วก็สิเป็นแบบเผ็ดเพิ่งเขาเลยเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
รสชาติครับ ตัวนี้เฮ็ดหยังน้องหนึ่งบ้าน
เฮ็ดต้มน้ำฝนจ้ะยักษ์อีกแล้วไอ้วินมานี่
หรือบางหม่องเพิ่นว่าเฮ็ด เฮ็ดเผ็กเฮ็ดไผ่
แมน
เฮ็ดเผาเพิ่นก็เอิ้น รสชาตินี้
คือกันกับเห็ดปวกเนาะ
คล้ายๆเห็ดปวกครับ
ตัวนี้เห็ดเพียงขมิ้นจ้ะ
แกงหอมแกงหวานแซ่บคือกันเนาะ
จ้ะ
คนก็เที่ยวตกเที่ยวเศร้าอยู่นะครับทางนี้เฮ็ดกอบ่น้องหนึ่งมัน
แมนจ้า
จักดอกอยู่นี่
ที่นี่สอง
อ่ะหุ่มอย่างๆกันมาอยู่นี่จักดอก
สามคนเด้อไอ้วินเถอะ
อืม จูมงามเนาะ
จ้ะ เห็ดปวกดอกเดียวตัวนี้ แต่สิบ่มีหมูมีอยู่จ้ะอีดอกนึง
นั่นตรงหนึ่งคือคักแท้
อ้าวคือโผดไอ้วินเป็นแดงๆอยู่พุ่น พุ่นพุ่นมึงเนี่ยพุ่นทั้งในอีก
เดี๋ยวเบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องครับเบิ่งนำกัน
พี่ มาย้อนมาเลยจ้ะย้อนมาโอ้ยตัวนี้ก็สิได้เป็นเสือแล้วนี่ นี่
คุณนะ
นี่ก็สิเป็นเสืออีกเลยจ้ะพี่น้องพุ่น น้องนึงซะก่อนว่าละก็ได้พุ่นเสือพุ่น
ได้เลย
ตัวนั้นเอาได้พุ่นเซลเฮ็ดเบิดตัวนั้น
โอ้คุณนะครับ พุ่นก็เฮ็ดอีก พุ่นอีกครับดอกใหญ่หนึ่งตุ้มมีว่าดอกหนึ่ง
นั่นเด้ตัวงามๆนั่นอยู่ใต้ใบไม้นั่นก็มีอีก
อ่ะเก็บซะก่อนไล่ไปทีละดอกเนาะ
จ้า
กระจายเสืออีกก่อน กระจายไปกระจอกหลายแนวนี่แล้วน้องหนึ่งเนาะ
อีกดอกนึงเอาอีกก่อน อือโหดแฮะ โอ้ยเห็ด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 
กระจายไปครับ อ่ะไล่เก็บเอาดอกเอาได้บาน อ่ะไล่เก็บไปเลยน้องหนึ่งมัน
กระจายเสือเรียบร้อยเก็บเอาดอกคนเอาได้เนาะบัดนี้เนาะ
ดอกแข็งๆงามๆแกงกระแสบ
จ้า
ป่นกระหอมหวาน
น้ำ น้ำเด็กองต้องเนาะ
แมน
ใช่ละ โอ้ย จังไหนเนาะบัด
เป็นยังไงกตาเฮา วันนี้มาตาเดียวนะครับเพราะว่าห่างหายจากป่าไปโดนนั่นน้องหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งน้องหนึ่งนี่
จ้า อืม ผมนี่คักแฮะ นี่ต้องเบิ่งก่อน อู้แต่ว่าเอาได้อยู่ไอ้วินได้อยู่ได้อยู่
มึงถองคุณมึง
ดี
ได้นะไปย่างปน
จ้า
กระจายไปสามดอกแล้วครับเสือ
กระจายสามดอกบานๆใหญ่ๆพร้อมเนาะ
นี่นี่งามมีทุกรุ่นเลยหุ่ม
อืม โอ้
หาส่องสอดลงเด้อหนึ่งหนึ่งเด้อ
จ้า ยังยังยังได้อีกยังได้อีก
หนึ่งหนึ่งอีกดอกหนึ่งแม่นบ่
อืมโหดแห้งงามงามเลยจ้ะ
อยู่ตีนโพนพี่เนาะ
จ้ะ อุ้ย นะ
จัดเรียงเอาดีๆเด้อน้องหนึ่ง <laughs> ฝนก็ย่อยมาอีกเลย ตีนโพนเฮ็ดเผิงยังน้องหนึ่ง
เห็ดเผิงขมิ้นจ้ะ
ไต่โพนลงมานี้
โอ้ยผักแห้งน้อยวินเนาะ นั่นน่ะ งามๆเลยจ้ะ
ก็ใหญ่เนาะ
จ้ะ ตัวนี้จูมเพิ่นอีกเนาะ
จุ่มนะเนาะ
แม่น
สงสัยเฮ็ดนี่ทาบ้าวินกับน้องหนึ่งครับ เสียงไว้ให้บ่จักเนาะ <laughs> ลายมือลายทาก่อนเพิ่นว่าเนาะ
จ้า
เฮ็ดหยังน้องหนึ่งบาน
บองกระต่าย
<laughs> บองกระตา
นี่
นะครับ
วิธีใหม่
เอาเฮ็ดใจขึ้นไว้
นี่เฮ็ดใช้บ่บาน
<laughs> อ่ะไปหาเบิ่งอีกจักโฮมสองโฮมเนาะ
จ้า
ฝนย่อยมาอีกแล้วครับ รอบใหม่อีกแล้วฝนก็ได้
ตัวนี้เห็ดหนามุยเรียกว่าเห็ดองค์นกหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง
เห็ดเผิงเอียงแล้วน้องหนึ่ง
ตัวนี้เห็ดเผิงทหารไอ้วินวะนะ ตัวนี้จุ่มเพิ่นจ้ะ
ลักษณะดอกตูมมันก็จะเป็นแนวนี้แหละครับ อันนะครับตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ก็หามาจนหอดนี่แหละครับ กลับลงมาจังหวัดหนองจองห้องไห้คือเก่านะครับ อากาศก็ยังปิดอยู่นะครับในช่วงนี้ อ่ะไปเบิ่งผลงานน้องหนึ่งกันเลยครับมื้อนี้ เป็นไงน้องหนึ่งมื้อนี้เดินเข้าป่าเมื่อยบ่
บ่เมื่อยเลยวินสุดยอดแห้งวันนี้หมานแห้ง
นะครับเห็ด
ได้บองกระตาขึ้นเลยเนาะวันนี้เนาะ
สวดตะกาพูนตะกาคล้องแขเลยครับพูนโจโก้เลยนะครับมื้อนี้ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดกอใหญ่เนาะ
แม่นเห็ดกอใหญ่เห็ดเผิงทั่วไปเห็ดระโงกก็มีสามเนาะ
จ้า
เห็ดปวกก็เห็ดเป็นเห็ดปวกดอกเดียวทั่วไปครับเห็ดเพกเห็ดไผ่ดอกหนึ่งเนาะ
จ้า เอาเนาะจ้าพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอวินก็พาพี่น้องเข้ามาหาเห็ดเนาะจ้าเนาะหลังจากบ่ได้พ้อกันโดนเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็หมานขนาดเลยจ้าพี่น้องหล่นกระตาพูนขึ้นเลยจ้าเอาไปใหม่บองขึ้นเลยเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินวินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาเห็ดอยู่บ้านใดเห็ดหยังสิออกใหม่แน่พี่น้องก็สิได้เข้าหาเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเห็ดนะครับทำตางทำกลางพายุนะครับ ในวันอังคารที่สิบห้านะครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็สิได้อำลาพาจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับหลังจากบ่พ้อกันมาเป็นเวลาเก้ามื้อนะครับผม ก็ติดงานคือผมบอกนะครับ งานศพคุณแม่ผมนะครับเนาะก็จัดการทำบุญไปในตัวไปในที่เดียวเลยครับหลังจากนี้ก็จะได้เดินหน้า หาเบิ่งเห็ดเบิ่งของป่าต่อไปเรื่อยๆนะครับติดตามเบิ่งนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบคุณทุกการกดติดตามนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ร่วมคอมเมนต์เข้ามานะครับผม ผิดพลาดประการใดตอบสาบ่ทันใจก็ขออภัยไว้นำนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับผมขออำนวยอวยชัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านจงประสบสมหวังจะโชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยใดๆมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพ้อกันมื้อใหม่ครับ ไปน้องหนึ่งเฮ้าบาน ฝนก็ย่อยมาอีกแล้ว